เลย โอเค ปีนี้น้องนิวมีงานแฟชั่นไหม จริงๆ มีอีเวนต์อะไรบางอย่างอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ โหตอนนี้คิวนิวยากมาก เพราะว่าทุกคนแบบต้องการ แล้วก็น้องก็มีโปรเจกต์แบบอย่างที่น้องได้ spoil ไปแล้วใช่ไหมโปรเจกต์จีน แล้วก็มี collab พิเศษอีก โอ้มีอะไรที่แบบ หรือซีนุนิวเนี่ยมีพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้คืองานน้องค่อนข้างที่จะแบบต้อง manage ดีๆเลย เพราะว่าแบบคิวทำงานเยอะมาก แม็กนัทหรอ ก็ต้องมา line up แหละ ว่ามีผลงานอะไรไหม ซีมี collab กับศิลปินท่านอื่นไหม ก็พูดตรงๆว่ามีอยู่นะครับ แต่ว่าซีเองอย่างที่บอกแหละ เขาก็อยากจะเลือกคนที่แบบเขารู้สึกว่าเขาแบบคิดว่าสไตล์แบบได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นิดนึง เพราะว่าอย่างที่ซีบอกเลยว่าเขาเวลาเขาทำอะไรเขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาแบบเหมาะกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบคิดเยอะนิดนึงเวลาแบบทำงาน ซึ่งเราก็ให้เกียรติน้องเวลาน้องแบบจะคิดจะอะไรนะครับ ก็จะพยายามบอกว่าแล้วแต่เลย แบบบางอย่างเราเสนอไปน้องไม่โอเคเราก็ไม่เป็นไร บางอย่างน้องเสนอมาแล้วเราเฮ้ยมันได้นะ ก็ทำอะไรเงี้ย โทมัสก้องโหโทมัสก้องช่วงนี้ก็งานเยอะมากเลยอย่างที่เห็นมีคนทำตารางเขียนมาว่าแบบงานน้องรัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครกด
วาไรตี้ซีนูนิวจริงๆก็ มีอยู่ในแผนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ซีมีงานแสดงนอกค่ายไหมก็ ปีที่แล้วอ่ะผมก็เหมือนที่ซีเคยบอกหรือผมก็เคยบอกเหมือนกันว่าเหมือนแบบ ซีอาจจะอยากขอโฟกัสที่ธุรกิจของตัวเองแล้วก็งานซีรีส์ที่รับอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ต้องดูว่าปีนี้เขาจะมีความคิดแบบใดนะครับเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วก็มีงานติดต่อซีมามีหนังติดต่อน้องมาแต่ว่าน้องก็ บอกตรงๆว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย Gen 5ยังไม่มีนะครับ Zomvivor เห็นทุกคนถามเยอะมากก็ตามที่บอกเลยครับว่า on air ปีนี้แน่นอนแต่ว่ามันอยู่ในดีลที่พูดไม่ได้นะครับ ก็จะพยายาม พูดให้ได้ในวัน line up นะฮะถ้าขออนุญาตพูดได้ถ้าพูดไม่ได้ก็คือพูดไม่ได้ ปีนี้จะมีคอนคู่หรือคอนเดี่ยวไหมของซีนิว มีคอนคู่เติ้ลเฟิร์สวันมี cover หรือ live session อีกไหมครับพี่ น่าจะมีนะครับ ดูมันเที่ยวดูมันเที่ยวตามที่เคยบอกเลยครับว่ามีนานะครับแต่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูกัน เปิดตุ๊กตาที่รักเพิ่มไหม ก็เห็นว่าทางทีมก็คุยกับโรงงานอยู่นะครับพอดีเขาก็เปิด pre แล้วแหละแต่ว่าพอจำนวนยอดสั่งมันเยอะมากๆเขาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ late เขาก็เลยแบบจำกัดจำนวนไว้อะไรเงี้ย เขมจิราก็ถ่ายทำอยู่นะครับ ปีนี้น้องนิวจะมีคอนต่างประเทศไหมมีนะ เคยบอกแล้ว <laughs> ถูกต้องเขาบอกว่าถามเท่าไหร่ก็ไม่บอกหรอกไม่งั้นจะจับ line up ยังไง ถูก ทุกคนต้องรอวัน line up นะ คือบางอย่างก็อยากพูดแต่มันพูดไม่ได้ไง ติวเตอร์ยิมก็ต้องไปวัน line up นะ วัน line up ก็ไปทุกคน ซีรีส์มีซีรีส์ชุดไหม แนะนำมาได้นะครับทุกคนคือซีรีส์ชุดก็คือแบบ น่าสนใจ แต่ว่ามีเรื่องไหนก็แนะนำมาได้ เอาเป็นว่าให้มานะฮะ ถ้าอยากรู้ <laughs> ไม่งั้นมันจัด line up ทุกคนพูดไม่ได้ อยากให้ซีนิวไปงาน T-Pop น้องไม่ว่างอยากไปมากเลยครับ น้อยเหมือนกันอยากไปมากๆเลย แต่ไม่ว่างจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะนะน้องไม่ว่างอ่ะ รอแฟนมีกี่หมื่นฟ้านะคะ ได้เลย ก็ถ้าใครมีซีรีส์แล้วถูกใจก็ฝากกรีดให้ด้วยนะครับ วันนั้นลูกค้าน่าจะมาเยอะมากเลย แบบเยอะมากๆเลยครับ ปีนี้แบบแบรนด์ต่างๆ ลูกค้าต่างๆ คือมากันเยอะมากแบบเยอะกว่าปีที่จัดครั้งที่แล้วเองครับ แบบตอนนี้เยอะเลย ก็ถ้าใครมีผลงานอะไรก็กรีดได้นะครับ อยากได้ตุ๊กตาน้องที่รัก ขอบคุณสำหรับ feedback นะครับ เดี๋ยวจะไปบอกให้นะ แต่จริงๆก็บอกเขาก็คุยกันอยู่ แต่มันยากนิดนึงฮะ ใช่ มีถ่ายโปสเตอร์กันไปใหม่ครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยของข้ามฟ้า เพราะว่าตอนนั้นที่เรา fitting อะนักแสดงแบบว่างไม่ตรงกันครบครับผม แล้วรอบนี้ก็คือแบบดีมากเลย เพราะว่าเราได้ชุดใหม่ๆ สวยๆ มาเยอะมาก เพราะเราก็เห็น feedback ว่าเออชุดครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมที่มันก็มีชุดที่ผมก็เคยมาไลฟ์บอกว่าเอออันนี้ผมก็แอบไม่ชอบก็มี รอบนี้ก็คือเลยมาแบบใหม่ แล้วก็พอได้คนครบด้วยในการที่มาถ่ายเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็สวยงามดีข้ามฟ้ามีนักแสดงที่ไม่เปิดตัวอีกไหมมีนะครับ ยังมีอยู่ แม่ของชราน แม่ของคณีนอะไรอย่างเงี้ย อยากได้ตุ๊กตากี่หมื่นฟ้า อยากแฟนมีกี่หมื่นฟ้าประกาศเมื่อไหร่ เดี๋ยวน่าจะประกาศเร็วๆนี้นะครับ ไหนไหนไหนใครจะไปแฟนมีตกี่หมื่นฟ้ากดหนึ่งหน่อย นักแสดงเขมเดี๋ยวได้เปิดแน่นอน แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะอยู่ใน setting เดิมๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มเป็น setting ใหม่ๆแล้ว ก็น่าจะมีตัวละครที่ทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบว้าวเหมือนเดิมนะฮะ ดูมันเที่ยวก็อันนี้ก็คือ <laughs> ทำแบบไม่ได้มีดีลจ้างนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการเที่ยวสถานที่อะไรใด ๆ ที่แบบเขาไม่ได้ให้เงินนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุยไว้ว่าลงเมื่อไหร่เท่านั้นเอง Zomvivor ปีนี้จ้า เปลี่ยนบทเยอะไหมข้ามฟ้าเปลี่ยนก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือตาม feedback ของแฟนคลับ แล้วก็ได้ประชุม แล้วก็อย่างที่บอกเราได้นักเขียนซีรีส์แบบที่มีชื่อที่เคย spoil อะครับ เขาก็มาช่วยเกลาบทให้อะไรเงี้ย เริ่มป่วยอีกแล้วฮะ MV ของโทมัสก้องดีมากเลย ต้องไปฟังกันบ่อยๆนะทุกคน อยากให้ติด Trending Music อยากเห็นดีน recover เกาหลีออกหมายถึงว่าเพลงเกาหลีใช่ไหมฮะ แฟนมีกี่หมื่นฟ้าขอหลายๆที่ จะมากันเยอะไหมอ่ะ รักษาสุขภาพด้วยขอบคุณนะครับ ซิงห้าก็ไม่น่านานมาก เพราะว่าอัดแล้วเรียบร้อย เพราะมาก โอเค เดี๋ยวต้องไปแหละ ตั้งแต่เขานี่มาจากกี่หมื่นฟ้าอุ้ยขอบคุณมากเลยครับ ดีใจเหมือนกันปอตีตีแหละมีใครรอซีรีส์ปอตีตีไหม อู่เซฟน่ารักเมื่อวันก่อนเจอ แล้วก็แอบถ่ายคลิปนึงมา <laughs> น่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวรอจังหวะการลง ปีนี้ซีนิวเขาดาวที่ไหน <laughs> ถามถึงเขาดาวเลยเหรอ <laughs> แต่มีโอ ก็มีมาจองมาอะไรกันแล้วฮะ เขาดาวคือมาจองกันแล้วงงมาก รอดูซีรีส์ติตีป่อนะ รอนะ เรื่องบางเรื่องบางอย่างเบื้องหลังพูดไม่ได้ความลับการค้ามีคนพิมพ์มาให้ขอบคุณครับ ถูกต้อง อ่ะ ใครดราม่านะ ฉันจะบล็อกแล้ว โอเค ไม่ใจดีละ ข้ามฟ้าแต่ถ่ายมาชอบซีนไหนสุดหรอ ชอบหลายซีนมากนะครับ คือ ชอบซีนไหนสุดหรอ พูดยากมากเลยอ่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยตัดเรื่อยๆ เพราะว่าอยากรู้ก็เลยสั่งให้คนตัดแบบมาให้ดูเลยบางซีนบางอะไรเราก็รู้สึกว่า เออเนาะมันดูเป็นประสบการณ์ในการดูซีรีส์ที่แบบ มันเหมือนภาพยนตร์อีกแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวกี่หมื่นฟ้าจะมีลง YouTube แล้วนะครับ รอได้เลย รอเข็มจีรารอเลยครับ ที่เคยบอกว่า line up จะทำยาว 1-2 ปีก็ประมาณนะ คือทุกคน line up แบบบางคนอาจจะเข้าใจในเจตนาผิดว่าการประกาศ line up คือการที่ทำซีรีส์ให้เสร็จภายในปีนั้นอะไรเงี้ยที่จริงทุกค่ายที่เขาประกาศอ่ะเขาก็ประกาศแล้วแล้วก็ กว่าจะ2 ปี on 3 ปี on ก็มีนะครับ ซึ่งของเราก็ <laughs> เป็นอย่างนั้น แต่ของเราก็พูดตรงๆมันก็มีการผิดแผนนิดนึงเพราะว่าไม่คิดว่า Zomvivor จะถ่ายยากเย็นขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ว่าการทำ line up รอบเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าประกาศแล้วปุ๊บปีนี้ on air อะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีเป็นปีหน้าเพราะว่าจริงๆคิดว่าทุกค่ายที่ทำก็แบบนี้เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ทำ on เลยในปีนี้ทั้งหมดเขาก็ไป2 ปีไปอะไรเหมือนกันครับผมก็คิดว่าเราก็น่าจะทำแบบนั้นนะครับก็น่าจะได้เห็นแหละว่า โอเคบางคนก็น่าจะมีซีรีส์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ปีนี้นะอะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่เขียน soon ปีแล้วฮะ กลัว แต่ก็คิดว่าซีรีส์ก็น่าจะ on เรื่อยๆคงไม่ได้ stuck เหมือนปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าเรา เนาะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดมามันก็เลยแบบชะงักไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยอย่างที่เห็นว่าเราก็เปิดกองรัวๆเพราะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์เรามันสามารถ on ต่อไปอะไรเงี้ย โอ้ยรู้สึก ทุกคนเคยฉีดไอ้นี่ปะฉีดจมูกอ่ะมันฉีดติดต่อกัน 5-6 วันมันได้ไหมอ่ะมันมีคนบอกไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับ อืม พูดแล้วพูดเยอะแล้วภูมิแพ้ขึ้นจริงไหมเนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วหรอ อะไรเนี่ยแต่วันเมื่อวานไปหาหมอมาหมอก็บอกว่าคุณต้องพักเยอะๆแล้วเขาบอกว่าเหตุ ร่างกายผมมันฟ้องแล้วว่าหนึ่ง เครียดสะสมความเครียดไปเยอะมากนอนน้อย นอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลามันก็คือเบสิกที่ทุกคน ต้องรู้ว่าทำแบบนี้จะไม่ดีฮะแต่ผมมีครบเลย แล้วอาจจะเรื่องฝุ่นด้วยอะไรด้วยก็เลยสุดเลยเพราะว่า ครั้งที่แล้วออกกองข้ามฟ้าเสร็จปุ๊บ ตัวหนาวสั่นแบบหนาวแบบอยู่ดีก็ตัวสั่นตัวสั่นตัวสั่นเลยต้องแบบ เลยต้องรีบกลับบ้านเลยครับแล้วก็แบบเนี่ยแต่เพิ่งมีเวลาไปหาหมอเมื่อวาน ก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร อยู่ดีก็ตัวสั่นหมายถึงว่าหนาวอยู่ดีก็หนาวขึ้นมาโดยตอนเย็นๆยังปกติอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆก็หนาวขึ้นมาตัวสั่นเลยงงมากเลย ควรฉีดเป็นลดอักเสบ อ๋อ ผมอะ ยี่ห้ออะไรสักอย่างตัว F อะ น่าจะภูมิต่ำด้วย น้องปังถือว่าอยู่ในค่ายไหมอยู่นะครับ น้องปังก็เล่นเขมจิรานะทุกคนเล่นเป็นน้องชายพ่อครูก็รอเลย ตอนนี้ก็ซุ่มซ้อม ให้น้องแบบพร้อมแล้วเราจะถ่ายนะครับ พอน้องก็ใหม่มากจริง ก็อยากให้แบบการเปิดตัวของน้องในซีรีส์เขมจิราแบบแล้วคนแบบโอเค เห็นการแสดงที่โอเคของน้อง พาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ ก็คุยกันอยู่นะฮะกับซีนิวกับน้องๆบางคนหรืออะไรเงี้ยว่าเออจะนัดไปฉีดกันอยู่ฮะ ครับ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ติดตามสนับสนุนโทมัสก้องขอบคุณครับ ญี่ปุ่น feedback ดีไหมคะ น้องนิวดีครับ ดีเลย ก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวไปประชุมต่อแล้วครับทุกคนแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า line up จะประกาศว่าวันไหนแล้วก็จองกันยังไงนะฮะก็ใครที่ไม่ได้ไปไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังไงเรามีไลฟ์อยู่แล้วหรือถ้าไม่ได้นั่งหน้างาน ก็อาจจะมีสถานที่ให้แบบว่าอยู่ข้างหน้างานแล้วมีจอให้เหมือนปีที่แล้วครับ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มากันครบครับ เจมส์สุก็มาครับ มากันทุกคนเลย บอกไม่ได้ทุกคนทุกคนถามอะเราก็พูดอะไรไม่ได้จริงๆนะฮะครั้งที่แล้วอะไม่ใช่ปีที่แล้ว ครั้งที่แล้ว ก็2 ปีมีหนนะทุกคน ภูมิแพ้อากาศ ตามนั้น รักษาสุขภาพด้วยเช่นกันครับ เป็นวันธรรมดานะครับทุกคน แจ้งก่อนสักอาทิตย์นะ โอเคครับ ใช่เนี่ย เดี๋ยว 2 ทุ่มมีประชุมแล้ว เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย ถ้าวันนี้แบบพูดจาอะไรไม่โอเคต้องขออภัยด้วยนะ Live Up ประกาศเดือนนี้ จัดเดือนนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ไม่สบายหรอ นิดนึงครับ ก็ยังฟึดเนี่ย ฟึดๆ ฟิตๆ อยู่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ว่าเมื่อวานไปหาหมอเขาบอกว่าเป็นไข้หวัด แล้วก็เหมือนพอตรวจนู่นนี่นั่นก็บอกว่า เออ เราสะสมความเครียดไว้เกิน ร่างกายมันรวน มันส่งผลต่อแบบระบบต่างๆ แล้วก็นอนน้อยอย่างนี้ครับ ก็เลยพยายามจะ ช่วงนี้ก็พยายามแบบนอนให้ได้เยอะที่สุดอย่างนี้ครับ นะทุกคน ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย รอมีแฟนมีตกี่หมื่นฟ้า ก็ถ้าประกาศแล้วก็มากันนะ ขอให้แบบมากันเยอะๆ เพราะว่าน้องก็เตรียมโชว์อะไรเยอะไปหมดนะฮะ บุยบุยครับทุกคน ทานน้ำวันละ 3 ลิตรช่วยได้ ขอบคุณครับ รักษาสุขภาพด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ Good night ครับทุกคน เอ้ย Good night เลยเหรอ ไม่เป็นไร ใครยังไม่กินข้าวก็ขอให้ทานข้าวอร่อยนะครับ